เห็นเห็นปืนเห็นบ่
เห็นเห็น
มันจะลูกกระสุนไปไหน
อืม เอาสองนัดบ่
เอาอร่อยเนี่ย
อ่าเอา
สวัสดีครับ เริ่มถ่ายแล้วนะครับผมโอเคก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะก็เป็นรอบของวันลอยกระทงนะครับก็สุขสันต์วันลอยกระทงทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับพวก อาร์ เอฟ ซี แล้วก็ลูกเพจแล้วก็สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็รวมถึงสมาชิกที่ดูใน YouTube ด้วยนะครับขอให้มั่งมีสีสุขแล้วก็ประสบแต่ความสุขความเจริญนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวรอบจัดส่งวันนี้นะครับสามสิบเอ็ดตุลานะครับทั้งสองท่านนะครับจัดคู่กันเลยนะฮะก็เป็น Glock สิบเก้า Gen สาม นะครับ อย่างที่บอกนะครับ Glock สิบเจ็ด หมดแล้วตอนนี้ Glock สิบเก้า ก็ใกล้จะตามไปแล้วนะครับใครสนใจก็รีบจัดซะนะครับก่อนที่มันจะหมดแล้วเกลี้ยงคลังนะฮะโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นของคุณพรคุณพรใช่ไหม โอเคนะครับอยู่แม่สายนะครับเชียงรายนะฮะก็ปืนพร้อมลูกห้านัดนะครับผม นะฮะคุณพรนะปืน Glock สิบเก้า พร้อมลูกห้านัดนะฮะอันนี้ลูกแถมนะส่วนอันนี้เป็นของคุณอธินันท์ นามสูงเนินนะครับนามสกุลคุณคุณนะนามสูงเนินเนี่ยเนาะคุณคุณอยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบกันลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวแรกนะทั้งหมดมีสองตัว magazine ถอดออกมามาฟังเสียงสไลด์กัน สไลด์เนี่ยค่อนข้างที่จะเพาะเลยนะครับ Glock สิบเก้าเพาะอยู่แล้วนะครับระบบที่เป็น Glock เนี่ยเพาะอยู่แล้วมีระบบ safe ก็คือกันการกันการลั่นของการไปดันของกางเกงหรือว่าซองปืนนะครับก็ ฮะถ้าเราไม่เข้าโก่งไกมันลั่นไม่ได้นะครับผมถ้าเราเข้าโก่งไกนะครับลั่นไกได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับเดี๋ยวเจ้าตัวแรกมีสองตัวนะ ผมจะลองคัดปลอกสามนัดนะครับกับปลอกทองที่แถมไปนะฮะ สามนัดนะครับของคุณพรนะครับผม คุณพรนะโอเค สามนัดนะครับในหนึ่ง magazine นะครับผมทำการเช็คการคัดปลอกนะครับหนึ่งนะครับผมสองนะครับผมสามนะฮะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับก็คัดปลอกออกมาได้ครบทั้งสามนัดนะครับผม ไม่มีเหลืออยู่ในรังเพลิงเลยนะครับถือว่าดีมากนะครับผมถอด magazine ออกมาเพื่อเช็คปืนนะครับเสียงสไลด์ เพราะนะครับผมนะก็เดี๋ยวทำการลั่นไกทิ้งนะครับก็ระบบก็ปกตินะฮะ ไหวใส่แม็กผิดด้านนะครับต้องขออภัย <laughs> เล่นมุกนะฮะอ่ะ
หรอ
โอเคอ๋อ <laughs> อ่ะโอเคต่อไปของคุณอธินันท์นะครับผมนะนามสูงเนินนะครับก็เป็นกล้องสิบเก้าเช่นกันนะครับกล้องสิบเก้าเช่นกันมาดูระบบนะครับเหมือนกันนะครับลูกหมดสไลด์ค้างถอดแมกกาซีนได้เลยนะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างจะเพราะเหมือนกันนะครับผม นะฮะเพราะเพราะเลยนะครับผมไม่มีการสะดุดของตัว ขวางลำกล้องเอ้ยขวางสไลด์นะครับเห็นไหม นี่คือไม่มีแมกกาซีนนะแมกกาซีนอยู่นี่นะครับผม ไม่มีนะครับไม่มีไปขวางนะครับแสดงว่า อ่าปืนอยู่ในสภาพปกตินี่นะครับใส่แมกกาซีนถึงจะค้างสไลด์นะครับนะฮะอ่า นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องอ้าว อันนี้ที่มันค้างเพราะมือผมนะไปโดนนะครับผมถนัดอีซ้ายนะครับต้องขออภัย นี่นะครับ นะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปอกกันนะครับผม นะฮะ โอเคหนึ่งนะครับผม สองนะครับ สามนะฮะมาลองดูการคัดปอกกันอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับให้เห็นปากลำกล้องเลยนะฮะ อ่ะดูกันนะครับผมหนึ่งนะครับผมนี่นะครับมือไม่โดนอีกแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับผมอ่ะ ทีนี้อ่ะมาดูสองนะครับผมสามนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สามนัดนะครับผม เรามาลองดูกัน นะฮะหนึ่ง สองนะครับผม สามนะฮะมา ทดสอบกัน นะครับผมอ่าโอเคมาหนึ่งนะครับผมสองนะครับผมสามนะครับผม ลูกสุดท้ายแรงรีคอยนะฮะสไลด์ค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็กุกกักกักกุกกักกักนะฮะ เพื่อความสบายใจนะฮะ ผมเพื่อความสบายใจนะฮะ อ่า สามนัดนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับหนึ่งนะครับผมสองนะครับผมสามนะครับนี่นะฮะลูกสุดท้ายหมดนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ อ่ะนี่นะครับถอดแมกกาซีนเสียงสไลด์นะครับอ่ะ มาดูเสียงสไลด์กันนี่นะครับเห็นไหมอันนี้ไม่มีแม็กนะแม็กอยู่นี่นะครับผมสไลด์จะตีกลับทันทีนะครับเห็นไหม นะครับอ่ะถ้าเรามีแมกกาซีน ดูกัน นะฮะโอเคนะครับ ปกตินะครับก็ทั้งสองกระบอกนะครับลั่นไกก่อน โอเค อันนี้ก็เป็นปืนของคุณอธินันท์นะครับนามสูงเนินนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็อย่าลืมนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาเพื่อสั่งสินค้าอันนี้นะครับผมโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับไม่มีเก็บปลายทางไม่มีนัดรับอะไรนะไร้สาระนะครับผมต้องแจ้งเลยนะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นลูกค้ามีแทบทุกวันนะครับก็เขาก็โอนมาทุกคนนะครับไม่มีใครมาอภิสิทธิ์เหนือกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเดี๋ยวรีบแพ็คและจัดส่งให้ครับสวัสดีครับ โอเคครับ ก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะทั้งสองท่านนะครับ คุณอภินันท์นามสูงเนิน แล้วก็คุณพรนะครับ ผมก็ทั้งคู่นะครับ Glock สิบเก้า คูเซนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ รอบวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะ เป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ ทั้งสองท่าน เดี๋ยววันนี้ทำการจัดส่งให้ครับ สวัสดีครับ